ค่ะวันนี้เราจะแต่งหน้า ในแนวหวานแบบดอกไม้ดอกไม้เลยนะคะ ก็จะลงแป้ง โอเค จากนั้นนะคะก็ จะใช้ ช่วงตาเป็นกลีบดอกไม้นะคะ แต่ก่อนจะทำแล้วก็ไหลช่วงจมูกก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ทำให้มันมา มีส่วนโค้งนะคะ มี ดูเป็นแรงเงาเป็น ลึกด้านเข้าไปอย่างนี้นะคะ ทรงนี้ โอเค จากนั้นเราจะมาทำกลีบกุหลาบด้านตานะคะ จะใช้เป็นสีเข้มนะคะ สังเกตจะใช้สีแดงเลยนะคะ ก็ป้าย ปาด ป้าย ปาด แล้วก็ป้าย แล้วก็ปาด ปาดเป็นกลมๆนะคะ ให้เหมือนเป็นดอกกลีบดอกกุหลาบนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ ป้าย แล้วก็ปาด ป้าย แล้วก็ปาด ตรงนี้จะไม่สำคัญเท่าการบล็อกตานะคะ ตอนนี้ก็จะได้เป็นสีประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นนะคะว่ามันจะเป็น กลีบเล็กๆ เพราะว่าเราไม่ได้เกลี่ยสีนะคะ มันก็จะทำให้ดูคล้ายๆ แต่อย่าให้ถึงหัวตานะคะ มันจะ ดูเยอะเกินไป จากนั้นก็จะเริ่ม คักเบ้าแบบเบาๆนะคะ ก็จะใช้เป็นสีเข้ม แค่ช่วงเล็กๆเท่านั้นนะคะ สังเกตว่าอย่าให้มันมากเกินไป เพราะว่าถ้ามันเยอะอะ มันจะดูไม่เป็นธรรมชาตินะคะ อันนี้เหมาะสำหรับงานแฟนซีนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ คริสต์มาสนี้ใกล้ถึงละ อยากแต่งอะไรที่แบบว่า ลุคที่แบบว่าออกไป ด้านนอกกลางคืน ปาร์ตี้กับเพื่อนๆ ก็สามารถใช้ลุคแบบนี้ได้ แบบนี้ถ้าแบบ ไปเดินตรงวันแต่งแบบนี้ก็อาจจะแบบ เยอะเยอะเกินนะคะ ก็ นี่นะคะ ด้านใต้ตาเราจะไม่เน้นเขียนนะคะ เราจะไม่เน้นแบบเฉียวนะ เดี๋ยวเราค่อยไว้ กรีดอายครีม โอเค เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามัน เป็นบล็อกละ จากนี้เราก็จะใช้ ความ ดูดีของมันนิดนึง เกดจะใช้เป็นดินสอเขียนใต้ตานะคะ หรือไม่ก็เป็นผู้กันก็ได้ จะใช้สีดำเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ ขึ้นมานิดนึง แค่ใต้ตา จุดใต้แค่ใต้เดียวนะคะ ถ้ารอบตาจะดูไม่โต เท่าไหร่ แล้วก็จะเน้นแค่ ใต้ตาดำ อันนี้ยังไม่ได้ปัดขนตานะคะ วันนี้เราเกดจะไม่ปัดแล้วนะคะ วันนี้ก็คือแค่นี้พอละ โอเค ตอนนี้ก็ จะได้ใต้ตา ดูตาโตขึ้น ทีนี้ก็เสร็จละ ปัดแก้มก็ไม่ต้องมากนะคะ เพราะว่าช่วงตาเราเป็นสีชมพูไปแล้ว เราก็จะ ทาลิป เกดก็จะเป็นสีชมพูชมพูนะคะ แล้วก็ ทาเป็นลิปกลอสนะคะ เพิ่มความวาว
ฉันยิ่งอ้างว้าง อึดอัดกับความสงสัยรักเธอไม่เคยเต็มหัวใจ
ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ความเฉียวลุคแบบ หวานแบบอมปนเซ็กซี่หน่อยๆก็สามารถกรีดตาขึ้นมาตรงนี้ได้ นะคะ โอเค ตอนนี้เกดก็ได้สีที่ แวววาวแล้ว แค่นี้ค่ะ ลุคง่ายๆ เขียนคิ้ว แล้วก็คัดช่วงจมูก แล้วก็บล็อกตา ทาลิป ปัดแก้ม แค่นั้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีพ็อปตรงนี้ทำเอง นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเกดจะไป โพสต์ลงใน ของ Socialcam นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ยิ่งรักยิ่งท้อการรักเธอต่อ